อันนี้ ต่อสวิตช์ ปิด เปิดดวงที่1เปิดดวงที่2อันนี้ต่อปลั๊ก ครับอันนี้ เป็นลายมีไฟ นะฮะมีไฟ ปิด นะครับ ดวงนี่ปกติจากปลั๊กตัวนี้ พอตัวนี้ออก เราได้เป็นอย่างนี้ เอา3ตัวนี้ออก แล้วผมก็เอาปลั๊กเนี่ย ปลั๊กมาใส่แทน ครับทีนี้ก็ใช้เปิดปิดแค่2ตัว สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวนี้ผมจะเอาเป็น แก้ไขตัว สวิตช์เปิด4ตัวนะครับผมจะเปลี่ยนใส่เป็นรางปลั๊กนะครับ ครับผมเป็นรางปลั๊กตัวเนี้ยเต้ารับอย่างเงี้ยครับผมของ Haco ทำไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็บางที เราไม่ต้องการเป็น4อย่างเงี้ยเราก็ถอดมาแล้วก็ซื้อตัว Haco มาใส่แทนได้นะครับ ครับผม แล้วก็แกะตัวนี้ออกเลย แกะตัวนี้ออกเลย ก็ ตัวนี้จะครอบตัวนี้พอดีนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อน เราจะกดมุมนี้ก็ได้นะครับกดลงนี้ก็ได้แต่นี้ครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นฝั่งจะเขียนว่า N นะฮะ N นี้เดี๋ยวเราไว้ข้างบน เพราะว่าเวลาปลั๊กบ้านเราเนี่ยตัวขาที่เป็น N จะใหญ่ ครับ ส่วนขาที่เป็น L จะเล็กเราจะไว้ข้างล่าง ครับผม ลักษณะปลั๊กบ้านเรานะครับ เป็นอย่างนี้ นะ เมื่อสังเกตได้ว่าขามันจะใหญ่นี่ขานี่จะเล็กนะฮะ เวลาเสียบเวลาเราจะเสียบอย่างนี้ ครับเสียบอย่างนี้ นะฮะมันจะขามันจะลงอย่างนี้ นะฮะ ขา N N ขา N จะใหญ่ขา L จะเล็กนะครับ ประกอบยังไง ตัวนี้จะเข้าตัวนี้ได้พอดีนะฮะเทียบกับ3ตัวที่เราออกเมื่อกี้ ครับลองงัดออกปุ๊บเราค่อยเอารางปลั๊ก เต้ารับตัวเนี้ยหรือว่าปลั๊กที่เราบ้านเราเรียกว่าปลั๊กกันนะฮะเรียกปลั๊กกันก็ตัวนี้แหละฮะ เราซื้อปลั๊กตัวนี้อย่างเดียวมาใส่ ตัวนี้ก็ประมาณ100กว่าบาท ครับไม่เกิน100ไม่เกิน150ครับผม ส่วนตัววิสวิกตัวนี้ก็ตัวละ30กว่าบาทครับ อย่างนี้ผมถอดออกแล้วผมใส่ปลั๊กเนี่ย เดี๋ยว ผมประกอบแล้วเดินสายไฟให้ดูครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ครับเพื่อว่าเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกดู การต่อสวิตช์ปลั๊กก็เข้ามาดูท่านไหนสะดวกดู คลิปรถก็มีให้ดูนะครับของอัน วิดีโอออนไลน์นะครับเดี๋ยวรถในช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำ ครับผม ทำง่ายสายตัวนี้ ในตอนปุ๊บผมยังไม่ใส่นะครับ คือประกอบสายก่อนเลย มันเอาออกได้เราประกอบข้างนอกเลยเดี๋ยวเราขอกดลงทีเดียว แล้วสายนิวตันมา ภาพอาจจะสั่นไหวนิดๆพอดีผมนั่น ขากล้องมันสั่น ตัวนี้ เราใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับใส่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเอานิวตันรวมนะฮะนิวตันของหลอดไฟ ก็จะแน่นหน่อย นี่ไหมครับแน่นเลย นิ้วนิวตันนะฮะเดี๋ยวผมไล่สายไฟให้ดูอีกทีนะฮะอันนี้มาจากเบเกอร์นะครับสายอาจจะไม่เรียบร้อยนิดนึงนะฮะทำให้ดู ตอนของหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไว้เลยเพราะว่าผมมีเบเกอร์อยู่แล้ว สายผมก็จะไล่อย่างนี้เลย ดัดหน่อย ครับ นี่ของเบเกอร์ผมเก็บไว้ข้างบน ตอนนี้ เรามาดูต่อไปนะครับ นะครับ พอดีวิดีโอมันเอียงครับ ต่อไปนะครับ สายตัวนี้ ผมเอานิวตันเข้ามานะครับ เข้ามา นี่ครับ สายนิวตันมาจากเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์เสร็จปุ๊บมาเข้าตัวที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ เข้าปลั๊กตัวนี้เสร็จปุ๊บเราพ่วงมา เข้าสวิตช์ตัวที่1สวิตช์ตัวที่1ตรงนี้จะเห็นได้ไหมใช่ไหมครับ ผมจะพ่วงไว้ละ นะ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้ตัดสายประมาณนี้นะฮะ นี้เราก็ จะเสียบเข้าไป แล้วก็จับวันนี้ครับ ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสายตัว ลายนะครับสีน้ำตาลนะฮะจะวิ่งมานะฮะวิ่งมาปุ๊บจะเข้าตัวปลั๊กตัวนี้ แล้วผมก็ทำการพ่วงจาก ตัวนี้ พ่วงจากปลั๊กมาเข้าสวิตช์ตัวที่1นะครับ สวิตช์ตัวที่1เนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็จะพ่วงจากสวิตช์ตัวที่1เข้ามาตัวที่2นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเอา สาย ลายของหลอดไฟตัวนี้นะฮะดวงที่1โดยวิ่งมานี้นิวตันผมเข้านี้ละ ลายผมจะมาเข้าตรงนี้ มาดูกันเนาะ ลายดวงที่1ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมเอาลายตัวที่2เลยครับ ก็คือหลอดตัวนี้นะฮะเนื้อตอนผมรวมแล้วลายผมมาเลย เอาลายมา ลายตัวนี้เราต้องเข้าตัวนี้นะครับไม่ใช่เข้าตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นสะพานไฟไปแล้วเราต้องมาเข้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาไล่ไฟดูกัน เดี๋ยวเก็บสายไฟให้ดูเรียบร้อยนิดนึงเนาะ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็เข้า ถ้าเราติดตั้งแล้วไม่ก็มาถามผมได้นะครับบางทีผมก็ตอบช้าหน่อยถ้าผมยังติดทำงานอยู่ผมก็จะตอบช้าหน่อย เดี๋ยวเราผมมาไล่ระบบไฟให้ดูนะครับ เริ่มจากตัวสาย neutral ก่อนนะครับ neutral ผมวิ่งมาครับวิ่งมาปุ๊บมาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอีก2สายเนี่ยเป็น neutral ของหลอดไฟ2หลอดนี้นะครับ คราวนี้ลายเราก็มาจากเบเกอร์ครับเบเกอร์ตัวนี้เหมือนกันวิ่งมาปุ๊บมา วิ่งเข้าตัวนี้ ลายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบเกอร์ให้นะดูนะครับไฟมานะครับ อันนี้ลายเข้ามาตัวนี้แล้วก็เราก็พ่วงจากลายจากตัวนี้นะครับ เข้ามาหาตัวนี้เลย จริงๆว่าเข้าตัวนี้ได้ไหมเข้าได้นะครับ เนี่ยมันก็มีไฟเหมือนกันแต่ผมว่ากลัวมันจะทับแน่นกันไปผมก็เลยสายไฟผมก็ยาวพออยู่ผมก็เลยพ่วงมาเข้าหาตัวนี้ วิ่งลายเข้ามานะครับวิ่งเข้าหาตัวนี้ เสร็จปุ๊บ ผมก็พ่วงจากตัว นี้ฮะวันนี้ของตัวนี้มันจะเขียนว่า L1 ก็คือลาย1เหมือนกัน L เหมือนกันนะฮะ L นี่ก็ L อันนี้ L1 พูดนะฮะ L ตัวนี้เข้ามาพ่วงตัวนี้ ไฟมันจะทะลุมาถึงนี่เลยนะฮะเพราะของ Haco นี่จะแตกต่างจากชาวบ้านเขาก็จะมี มาถามกันประจำว่า Haco ต่อแบบไหนทำไมไฟเข้า2ที่ พี่ต่อปุ๊บไฟมันติดตลอดไฟไม่ดับ ครับผมก็มาดูในคลิปนี้จะแก้ได้ครับบางทีเราต่อผิดนิดเดียวครับแต่ก็ เราตั้งใจทำแล้วฮะแต่ว่ามันมีผิดพลาดนิดหน่อยมันไม่เหมือนพานาครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นเขาจะมีแบบ4รู Haco เนี่ยมีแค่3นะครับ4นั่นคือไว้พ่วง ครับผม ถามว่า1สวิตช์จะ เดินสายไฟได้กี่2จุดไหมก็ได้นะครับก็เดินพ่วงตรงนี้เลยครับผม จากตรงนี้เลยครับผมนี่ก็คือจบแล้วนะครับนะผมลองเปิดไฟดวงที่1นะครับนี่ เปิดไฟดวงที่2นะครับ เรามาวัดไฟ ครับเมื่อกี้ผมวัดไฟให้ดูแล้วนะฮะตัวนี้ ครับผม ก็ นะ อันนี้ติดครับ ครับ ไฟเข้านะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ประกอบได้เลย ผิดพลาดอะไรก็เรา ลงเบเกอร์ไว้ก่อน นี่ ปรับใส่ไปเลย กดเข้าไปนะครับ ตัวปลั๊กของ Haco ก็เราก็ใส่อย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ ใส่ไฟ เราจับรวมเลย เรียบร้อยครับ นะเริ่มขึ้นเบเกอร์ครับ ครับ ไปได้นะครับ เห็นไหมครับไฟขึ้นโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆหรือว่า ที่เข้ามาติดตามมาดูวิธีการประกอบตัว สวิตช์เปิดปิด รางปลั๊กHacoก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ หลักๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามครับผม ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆก็จะมาแนะนำเพิ่มอีกนะครับ สวัสดีครับ